คนที่ไม่มีกำลังใจไม่มีทุนนะ มีที่แค่100ตารางวาคุณก็ทำได้ แต่คุณต้องตั้งใจทำนะ
ครับผม
อย่าไปปลูกไม้สวยงาม เราปลูกของกินได้ปลูกพืชที่กินได้ที่ใช้ประโยชน์อยู่ในครัวเรือนได้
ครับผม ครับปลูกพืชของกินได้แล้วก็เลี้ยงสัตว์ที่กินได้ที่จำหน่ายได้
ที่กินได้ ที่จำหน่ายได้
อ๋อครับผม
ผมก็จะเริ่มเลี้ยงปลาทับทิม เลี้ยงหอยขม เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
ครับ
เลี้ยงไก่ชน ปลูกหม่อนเพื่อจะมาเลี้ยงหอย
อืม
ปลูกหญ้าหวายอิสราเอลจะมาเลี้ยงปลาปลูกเลี้ยงแหนแดง
โอ้ครับผม ครับผมพึ่งอาหารธรรมชาตินะพี่เนาะพึ่งแล้วก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนอ๋อ
พึ่งธรรมชาติครับ ใช่พอเพียงครับ
ครับผม สวัสดีครับวันนี้ทีมเกษตรบ้านเราขอนำทุกท่านมาพบกับพื้นที่หนึ่งงานแต่สร้างงานสร้างรายได้ได้หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทับทิมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเลี้ยงหอยขมหรือปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผม วันนี้เราไปพบกับคุณพี่สยามกันเลยนะครับผมไปเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู พื้นที่ เกษตรพอเพียงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมา พบกับ คุณพี่สยามนะครับ สวัสดีครับพี่สยาม
สวัสดีครับ
ครับกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อเผอิญให้อาหารปลาพอดีเลย
อ๋อครับผม
พอช่วง9 โมงกว่าแล้วก็ รดน้ำต้นไม้ทำอะไรให้อาหารปลานะครับ
ครับผมโอ้ดูเยอะมากเลยครับ
ครับผม นี่เราขายไปบ้างแล้วนะที่เหลือนี่ก็ ทยอยทำไซส์ขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อครับผม โอ้ เยอะมากเลยครับผมพื้นที่บ่อนี้กว้างประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็5 เมตรคูณ5 เมตรอันนี้
อ๋อ เชอรี่สีทองใช่ไหมครับ
เชอรี่สีทอง
ครับผม
ถ้าน้ำสะอาดจะเหลืองอ่อยเลย
อ๋อ น้ำสะอาดก็จะเหลืองอ่อยเลยใช่ไหมฮะ
ปลูก ถ้าปลูกหม่อนเนี่ยปลูกเอาใบไปให้มันกินมันจะกินใบหม่อน
อ๋อครับผม
มันจะชอบกินใบหม่อน
ชอบกินใบหม่อนเชอรี่สีทองชอบกินใบหม่อนนะครับผม
ใบหม่อนใบตำลึงมันจะชอบมันจะโตเร็วอ่ะ
ครับ
เป็นพิเศษอ่ะแล้วไข่ดีเห็นป่ะไข่ดี
ผม สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าพี่มีนามชื่อว่าอะไรครับผม
ผมชื่อสยามครับ
ชื่อสยามนะครับผม
เดิมประกอบอาชีพอยู่กรุงเทพ ขายของอยู่สวนจตุจักรนะ เดิมก็ขายพวกสัตว์เลี้ยง
ครับผม
ซื้อขายสัตว์เลี้ยงพวกปลาสวยงามไก่ชน ขายพวก สัตว์เลี้ยงหลายๆชนิดอยู่สวนจตุจักรก็อยู่สวนจตุจักรมา10 กว่าปีผมก็เบื่อเผอิญมามีโควิดด้วย
อ๋อแล้วครับ ครับผม
ผมก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้ว ย้ายมาอยู่กำแพงเพชรนะก็เริ่มเดินทางมาก่อนสงกรานต์นะช่วง เมษาเขาก็เริ่มมาเจอที่ตรงนี้เห็นว่าที่หนึ่งงานพร้อมเราจะพอทำกินได้ครับเผอิญมีบ้านอยู่แล้ว เราเลยตัดสินใจซื้อเลย
ครับผมอ๋อ
ก็เริ่มมาทำเล็กๆน้อยๆทำเล้าไก่ทำบ่อปลาปลูกพืชปลูกอะไรมันใช้เวลา
ครับ
จากวันนู้นมาวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ7 เดือนได้นะครับประมาณนี้เริ่มต้นจากศูนย์มาเลยนะครับ
ครับผม ก็ถือว่าใช้เวลาน้อยมากนะครับพี่
ใช่
สำหรับในการทำอาชีพอย่างนี้ฮะ
มันเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ
<laughs> ครับผมบางคนก็สามารถทำต้องเป็นปีขึ้นจึงจะเห็นภาพในลักษณะแบบนี้นะพี่เนาะแต่นี่พี่สามารถทำได้ประมาณ7
ครับผม
เดือนสามารถเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้
แต่ยังไม่สำเร็จมากนะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องมี2
นะครับผม
ปีแล้วครับ
ครับผมใช่ฮะ
ต้องรอต้นไม้ใหญ่รอ ปรับสภาพพื้นที่เพราะเรามาเป็นที่โล่งว่างเปล่าแล้วนะ
ครับผม
เราก็เลยค่อยๆมาผสมผสานปลูกไปค่อยๆปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ
ครับผม
เป็นเกษตรผสมผสานเลี้ยงไก่ชน เรามีไก่ชนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากกรุงเทพแล้ว
ครับผม
อย่างเดียวที่มีติดมือมาไม่มีอะไรมาเลย
อืม เรามาเริ่มต้นใหม่เรามาสู้ใหม่
เรา ใช
เรามาพ่ลิกชีวิตเริ่มต้นใหม่เลย
เริ่มต้นทำเกษตรนะครับผมยัง
โอ้ครับผม
มีขายของตลาดนัดปัจจุบันนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ช่วงบ่ายเราว่างๆเราก็ไปขายของตลาดนัด ก็เศรษฐกิจนี้ไม่ดีแหละครับพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องบางวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ๋อ ครับผมก็มีงานหลักก็คือไปขายของตามตลาดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋ออยู่ที่บ้านเราก็เป็นงานเสริมของเรา
งานเสริมตอนเช้าครึ่งวันเช้า
อ่าช่วงเช้าเราทำเกษตรที่บ้านเรา
ครับผม
ช่วงบ่ายเราไปขายของที่ตลาดตามต่างๆใช่ไหมครับ
ตลาดต่างๆครับตลาดนัดทั่วไปนะครับตามพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
อ๋อครับผม
พอได้กินได้ใช้ล่ะ
ครับผมโอ
คนที่ไม่มีกำลังใจไม่มีทุนนะ
้
มีที่แค่100 ตารางวาคุณก็ทำได้แต่คุณต้องตั้งใจทำนะ
ครับผม
อย่าไปปลูกไม้สวยงามเราปลูกของกินได้ปลูกพืชที่กินได้ที่ใช้ประโยชน์อยู่ในครัวเรือนได้
ครับผม ครับปลูกพืชของกินได้แล้วก็เลี้ยงสัตว์ที่กินได้ที่จำหน่ายได้
ที่กินได้ ที่จำหน่ายได้
อ๋อครับผม
ผมก็จะเริ่มเลี้ยงปลาทับทิม เลี้ยงหอยขมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
ครับ
เลี้ยงไก่ชนปลูกหม่อนเพื่อจะมาเลี้ยงหอย
อืมครับผม
ปลูกหญ้าหวายอิสราเอลจะมาเลี้ยงปลาปลูกเลี้ยงแหนแดง
โอ้ครับผม ครับผมพึ่งอาหารธรรมชาตินะพี่เนาะพึ่งแล้วก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนอ๋อ
พึ่งธรรมชาติครับ ใช่พอเพียงครับ
ครับผมเศรษฐกิจพอเพียง
อย่างเราเลี้ยงปลาเนี่ยเรามีบ่อเลี้ยงปลาอยู่2 บ่อนะบ่อเราก็ไม่ฟ้างนะครับ บ่อก็ ประมาณ5 เมตรคูณ5 เมตร5 เมตรคูณ3 เมตรเนี่ยเพราะเนื้อที่เราน้อยเราปลูกเราจะสร้างใหญ่กว่านี้ไม่ได้
ครับผม
เราก็ดูแลเขาอย่างดีครับเราปล่อยบ่อละ1,000 ตัวเลย
ครับผม
แล้วก็ทยอยจับปลาไซส์ เราปล่อยปลาใหญ่สุดนี่เราปล่อยตอนเราซื้อมาจากประมงกำแพงเพชรนะครับ
ครับผม
ซื้อมาตัวใหญ่เท่าใบมะขามนะครับ
อืมครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่เนาะ
แล้วเราก็มาขยายไซส์มาเป็นไซส์นิ้ว พอไซส์นิ้วเราก็ขาย
ตัวนี้ตัวนี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไซส์ประมาณ3 นิ้วเราก็ส่งอยู่3 บาท
อ๋อ3 บาทครับผมไซส์
ครับผม
สามนิ้วสามบาท
เราขายนิ้วละบาทแล้วครับ
อ๋อนิ้วละบาทครับผมอ๋อ
ครับผม พอเราปล่อย1 เดือนก็จะได้นิ้วแล้วครับ
อืมหนึ่งเดือนได้นิ้วนึง
นิ้วฝ่าๆครับเราขายนิ้วละบาท
ครับผม ครับผม
พอ3 นิ้วเราขาย3 บาทก็มีคนมาซื้อเรื่อยซื้อไปพวกข้างๆบ้านซื้อไปปล่อยตามบ่อเล็กๆน้อยๆตามแหล่งน้ำเล็กๆน้อยๆ
ครับผม อืมครับผม
ก็ขายไปได้ประมาณ1,000 กว่าตัวแล้วก็ถือว่าอันนี้ไม่มีต้นทุนแล้ว
อ๋อพันกว่าตัว จ้ะ
ที่เหลือนี่คือ เหลือจากที่เราขายแล้วครับเราก็ลดต้นทุนค่าอาหาร ลดต้นทุนพันธุ์ปลา แล้วก็เราก็
ครับผม
ดูแลน้อยขึ้น
ครับผมแล้วก็ขายส่วนหนึ่งไปนะครับผมก็แล้วก็ซื้อหัวอาหารมาให้
ใช่มาเลี้ยงส่วนที่เหลือ
อ่าครับผมมาเลี้ยงส่วนที่เหลือครับผม
ครับผมเรายังอาศัยว่ามาได้ซื้ออาหารไก่
อ๋อ
ซื้ออาหารปลา ได้เติมน้ำมันรถไปขายของซื้อข้าวกินบ้างเพราะเดิมเรามาจากศูนย์แล้วครับ
อืม ครับผม
เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เราก็ทำมาก็ถือว่าดีขึ้นนะ
ครับผม
ก็มองเห็นเป็นรูปธรรมขึ้น
ครับผม ครับมาเรื่องส่วนในการใช้ ลดต้นทุน
วัตถุดิบที่เราใช้เราเน้นธรรมชาติมาก เราจะเน้นพวกแหนแดงหญ้าหวาน สาหร่าย ซึ่งเราหาได้ตามธรรมชาติแถวกำแพงเพชรเยอะครับ
ครับผม
พวกหญ้าพวกอะไรเราก็ปลูกเองบ้างไปหาเก็บบ้างตำลึง ที่ขึ้นตามพื้นที่ทั่วๆไปนะครับ
ครับผม
เราจะเน้นพวกนี้มากกว่าเราจะเน้นต้นทุนน้อยเป็นหลัก แล้วก็เน้นเนื้อที่น้อยทำเกษตรให้ได้มากที่สุด
ครับผม
ที่เราเลี้ยงอยู่นี่ก็หลายอย่างพอนะครับ
ครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยขม หอยเชอรี่เลี้ยงไก่นี่เราจะเลี้ยงเป็ดเทศอีกอะ เราจะเลี้ยงขายพันธุ์
อ๋อ ครับผม
ขายลูกพันธุ์เราจะไม่เน้นขายใหญ่เพราะเนื้อที่เราน้อย
ครับ
อย่างปลาเราก็เน้นขายลูกพันธุ์
ครับผม
เราก็มัดถุงไปขายตลาดนัด
ครับคือนี่คือโครงการต่อไป
โครงการเราขายอยู่เราทำอยู่แล้วขายเอาลูกปลาไปขายตลาดนัดอยู่แล้ว
ครับผมครับอ๋อ ครับผม
ต่อไป
ก็ตรงจุดนี้ที่ตลาดนัดไปขายจะมีอะไรบ้างครับที่พี่ไปขาย
ก็มีเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้า
แล้วก็วัตถุดิบที่เรามีแล้ว
ครับผม
ต่อไปเราจะขายพวก ลูกเป็ดเทศลูกไก่ชนที่เราเพาะขึ้นมาเอง
ครับผม
เราจะเน้นพวกนี้หน่อยเรามีเก็บผักเล็กผักน้อยแล้วก็เอาไปขายผสมผสานกันไปครับ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้วันหนึ่ง300เราไม่ได้ตั้งเป้าเยอะแล้วครับให้อยู่แบบสบายใจ
ครับ
เราเน้นเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับผมดีมากเลยครับ หวังว่าหากใครเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ ที่คิดที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มจากศูนย์เหมือนพี่สยามนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาทับทิม เลี้ยงไก่ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ผมอย่างที่พี่สยามได้ทำนะครับ อาจจะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถปลูกพืชสวนครัว เพื่อนำมากินมา เข้ามาเสริมในการทำกินเกี่ยวกับครอบครัวนะครับผม ครับก็วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่สยามมากมายเลยนะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สยามมากเลยครับ ที่นำความรู้และประสบการณ์มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับรู้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
สู้ๆ
สู้ๆ <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ช่วยติติงได้นะครับผม จะนำทุกคอมเมนต์ของท่านไปพัฒนาคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่สยามมากนะครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ หรือปลูกพืชต่างๆนะครับผม สำหรับพื้นที่หนึ่งงานที่พี่สยามได้ทำนั้น มีประโยชน์ต่อทุกคนมากเลยครับ พื้นที่ไม่ต้องกว้าง แต่เราสามารถสร้างรายได้ และเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชต่างๆ ได้มากมายเลยครับผม หากใครชอบคลิปแนวดีๆ แบบนี้ ช่วยกดติดตาม ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม